เราจะทำการต่อยให้มันระดับ S กันดีกว่า ใครที่ของไม่แน่นอะไรหรือยังต่อยไม่ผ่าน ดูคลิปนี้จบประเด็นแน่นอนนะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนนวมก่อนดีกว่า รู้สึกอันนี้มันสู้ง่ายไป เดี๋ยวเปลี่ยนให้มัน drop ลง คนที่ดูจะได้เห็นนะฮะ สิ่งแรกที่อยากจะให้มีก็ เอาชิบหายแล้ว สวัสดีครับ ผมชายพีนะครับ ตอนนี้ก็มีกิจกรรมมาเพิ่ม เดี๋ยวมาดูกันว่ามันคืออะไร รู้สึกจะแจกของอีกแล้ว มีสองอันนะฮะ รู้สึก เดี๋ยวมาดูอันแรกกันดีกว่า อันนี้กิจกรรมเหมือนภารกิจเหมือนให้ใช้ของอย่างเดียวเลย รู้สึกอันแรกจะใช้ทองร้อยอัน อันที่สองสามร้อยนะฮะ แล้วก็อันที่สามสองยิม อืม นั้นรับของเลยรู้สึกผมจะน่าจะซื้อของในร้านค้าไป ร้อยโก ผมแนะนำนะ ถ้าไม่รู้จะใช้อะไรเอาไปซื้อบัตรยิม คุ้มสุดแล้ว แล้วมันร้อยพอดีด้วย ก็เสร็จไปสอง quest อันที่สามใช้จ่ายยิมยี่สิบ point ก็น่าจะอัพยิมสองครั้งนะฮะ
Whoa. Uh-uh. Okay. Get ready. Look out for the underdog. Better get this work now. Uh-huh. Go get it. Not going back to the regular. No way. I am not the prey, I'm the predator. Okay. Making my moves for the jugular.
ก็เสร็จไปแล้วสามอัน รู้สึก ถ้าทำสามอันเหมือนจะแถมให้อีกเบิ้ลหนึ่งเลยนะเนี่ย ก็เท่ากับวันหนึ่งเราน่าจะได้ประมาณหกเหรียญ รู้สึกมีภารกิจอะไรอยู่ประมาณ สิบห้าวันด้วยกัน สิบห้าวันก็ถ้าทำ quest ทุกอันทุกวันทุกวันก็น่าจะได้ประมาณร้อยห้าสิบเหรียญได้นะฮะ เรามาดูอันที่สองกัน รู้สึกอันนี้ ก็แจกของ ต้องชนะในโหมด story ระดับ S โหมด ห้า ก็ได้ของไอ้รู้สึกจะเป็นไอ้แคตตาล็อกที่เป็นนวมสีเขียวหรือพวกอุปกรณ์สีเขียวนะฮะ รู้สึก ไอ้ส่วนโหมดแปดได้เป็นอัปเกรดของ ของนวมนะฮะ ส่วนอันที่สามโหมดสิบเอ็ดก็น่าจะเป็น อุปกรณ์ป้องกัน ส่วนอันที่สี่ เป็นสามร้อยยิม ส่วนอันที่ห้าเป็น เป็นอะไรอะไอ้ครีมสามร้อยชิ้น เยอะเหมือนกัน
Oh yeah. So what, you wanna be a boxing star, huh? Well, you know you gotta beat me first. And I ain't let nobody beat me.
เราจะทำการต่อยให้มันระดับ S กันดีกว่า ใครที่ของไม่แน่น อะไรหรือยังต่อยไม่ผ่าน ดูคลิปนี้จบประเด็นแน่นอนนะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนนวมก่อนดีกว่า รู้สึกอันนี้มันสู้ง่ายไป เดี๋ยวเปลี่ยนให้มัน drop ลง คนที่ดูจะได้เห็นนะฮะ สิ่งแรกที่อยากจะให้มีก็เป็นนวมเมกะพันนะ แล้วก็ส่วนอีกสองหมัดอยากจะให้เป็นนวมเร็ว
You step in my ring, you get dealt with. I'm gonna show you how we do it over here.
รู้สึกนวม upper กับนวมเมกะเนี่ยผมไม่มี off ความเร็วเพิ่มเลย อันนี้ปรับให้ดูกากลงเลยนะ ส่วนสปอนเซอร์แนะนำให้ใช้ White Step เลย ไม่ต้องแนะนำดีกว่า เรียกว่าบังคับดีกว่า <laughs> บังคับให้ใช้ White Step นะฮะ อันนี้สู้ได้แน่นอน
Soon as I finish winning my competition, I'm getting riches. So listen very closely. If you wanna proceed, I hit you so hard I turn you
สิ่งเดียวที่จะชนะ ในโหมดนี้ได้ก็คือใช้ White Step เท่านั้น <laughs> สำหรับคนที่สู้ไม่ไหวนะฮะผม
Round one.
ใส่ของกากต่อยไม่โดนเลย
Down. One, two. Fight!
พยายามเลี้ยงเลือดศัตรูให้เหลือต้นๆไว้นะฮะ เผื่อเรามีไว้สเต็ปจะได้อัดทีเดียวร่วงเลย รู้สึกชกศัตรูครั้งหนึ่งน่าจะใช้เมกะพันได้สองรอบนะฮะ เนี่ยใครที่ต่อยไม่เป็น เราสู้อย่างน้อยเราต้องใช้เมกะพันให้โดนสองครั้งนะ ถ้าโดนสองครั้งศัตรูก็เลือดเหลืออยู่หน่อยหนึ่ง เอ้าชิบหายแล้ว ตายห่า <laughs> ใช้โฆษณาเลย เกือบตาย <laughs> ก็จบเรียบร้อยสำหรับคนที่ของไม่แน่น อันนี้ก็มีวิธีใช้ได้เหมือนกัน เนี่ยตัวเดินเก็บแล้วก็เคลียร์โหมด ตัวหลังๆน่าจะสบายสำหรับคนอื่นนะฮะ ที่ของยังไม่แน่นก็ยังสู้ได้อยู่ระดับ S เอาวิธีนี้ไปใช้ได้ผลเหมือนกันได้ทุกตัว รู้สึกผมน่าจะเคลียร์หมดแล้วแหละ ตอนนี้ก็รอรับของ เลย ของน่าจะมาประมาณสิ้นเดือนนี้ ก็รับของแบบชิวๆนะฮะ อยู่ดีก็ได้ของฟรีมา ใครที่ยังต่อยสู้ไม่ครบนะ เอาวิธีเนี้ยไปใช้แล้วจะได้ผลฮะ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่า ต่อยครั้งสองครั้งเนี่ยอาจจะไม่ได้ S อย่างที่ตั้งไว้นะฮะ คือต้องใช้เวลาหน่อย บางทีสปอนเซอร์มันไม่ได้ไม่ได้ออกมาทุกตา ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะฮะ เราจะมีสาระคลิปนี้อีกมากมายเลยทีเดียว ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับผม
To get a hold of your man. Oh man. Don't forget we're sticking to the plan. To the plan. We got it mapped out on the diagram. Nothing happens overnight, we got the upper hand. Okay. I travel with silent maneuvers. Man, the way I do is gonna blow up your medulla. Traveling the galaxies, I know I'm going lunar. Bet you wish you saw it sooner. What you mean? In the ring, I call the shots. You don't really know what it costs. What it costs. I don't really no, no. use a lot of words. Lot of words. Huh? I just let the hands do the talking. Better get this work now. Hey. Not going back to the regular. No way. I am not the prey, I'm the predator. Okay. Making my moves for the jugular. Better keep the same kind of energy. Better do it. I don't speak a word to the enemy. Better keep your eyes on the underdog. Underdog. Don't lose track of the underdog. I don't think you understand who you're dealing with. Really? twenty steps ahead of you, I studied every hit.